หรือคนร้ายไม่เนียนตาแรกเพราะเป็นคนดี
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยาพยูน ไม่ได้ฆ่า
เอ๊ะดีปะเนี่ย ดีโอ้โหคนใครจะเป็นคนร้ายต่ำตามึงนี่แหละคนแรก มึงนี่แหละคนแรก
คนร้ายชัวร์
ว่าคนร้ายแล้ว
มึงแล้ว
ไอ้รอบแรกใครไปไปไปนะ
เออรอบแรกใครไป
มินกับพี่เบส
หักไหม
มินกับพี่เบส
หักไหม
เมาเราไม่เห็นมิกกี้เมาส์
สวัสดีครับพบกับออฟฟิศวันนี้อยู่ที่เดิมผมบอร์ดวิลเมเจอร์ปิ่นเกล้าครับผม
เกมเยอะอาหารเยอะ
วันนี้ครับผมเดี๋ยวจะมาเล่นเกม ไปฟังกติกากัน
เกมนี้นะครับเราจะได้รับบทบาทเป็นอัศวินผู้ซื่อสัตย์ของกษัตริย์อาเธอร์ ซึ่งเหล่าอัศวินเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องออกไปทำภารกิจให้สำเร็จให้ได้ครับ โดยหนึ่งในอัศวินเนี่ยอาจจะมีคนร้ายแฝงกายอยู่ด้วยก็ได้ และเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้ภารกิจเราสำเร็จครับ เกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายนะครับ ซึ่งก็จะมีฝ่ายคนดีที่เป็นอัศวินนะครับ แล้วก็ฝ่ายผู้ร้ายซึ่งเป็นฝั่งโจรนั่นเองครับ การชนะของเกมนี้นะครับก็คือฝั่งอัศวินเนี่ยจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงทั้งหมด 3 ภารกิจด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากทำไม่สำเร็จนะครับหรือว่าโดนขัดขวางจากฝั่งโจรเนี่ยฝั่งโจรก็จะเป็นฝ่ายชนะได้เช่นกันครับความสามารถพิเศษของแต่ละตัวละครครับเมอร์ลินเนี่ยมีความสามารถในการรู้ว่าใครบ้างที่อยู่ฝั่งโจรครับเพอร์ซิวาลสามารถรู้ได้ว่าใครคือเมอร์ลินไม่ให้เมอร์ลินถูกจับหรือว่าถูกสังหารได้ครับ Assassin ตัว Assassin นะครับสามารถเลือกสังหารได้ 1 คน การ์ดใบนี้นะครับจะถูกใช้งานหลังจากจบเกมที่ฝั่งอัศวินเป็นผู้ชนะนะครับถ้าหากว่าคนที่ถูกสังหารนั้นเป็นเมอร์ลิน ฝ่ายโจรก็สามารถชนะได้ทันทีครับมอร์เดตนะครับมีความสามารถในการปิดบังตัวตนนะครับซึ่งเมอร์ลินจะไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวละครนี้อยู่ฝั่งโจรนะครับมอร์กาน่ามีความสามารถในการสวมรอยเป็นเมอร์ลินนะครับทำให้เพอร์ซิวาลเนี่ยไม่สามารถแยกได้นะครับว่าใครคือเมอร์ลินตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับโอเบรอนความสามารถของโอเบรอนนะครับสามารถปกปิดตัวเอง ซึ่งทำให้ฝั่งโจรเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าโอเบรอนอยู่พวกเดียวกัน หรือว่าโอเบรอนเองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าใครบ้างที่อยู่ฝั่งเดียวกับโจรตอนเริ่มเกมนะครับผู้เล่นคนแรกเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าทีม แล้วก็คอยเลือกว่าจะพาใครไปทำภารกิจบ้างนะครับซึ่งหัวหน้าทีมเนี่ยจะเลือกหรือไม่เลือกตัวเองไปทำภารกิจก็ได้ หลังจากเลือกสมาชิกเข้าทีมได้แล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นช่วงโหวตครับโดยที่ผู้เล่นทุกคนนั้นสามารถเลือกได้ว่าจะให้ทีมทีมนี้เนี่ยไปทำภารกิจหรือไม่ ด้วยการใช้การ์ด approve หรือ reject ครับถ้าการ์ด approve เนี่ยมีจำนวนมากกว่า ทีมนี้ก็สามารถออกไปทำภารกิจได้ครับแต่ถ้าหากถูก reject มากกว่านะครับทีมทีมนี้เนี่ยก็จะถูกยกเลิกนะครับและเกมก็จะส่งต่อไปให้หัวหน้าคนถัดไปนะครับก็วนไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าหากว่านำทีมออกไปทำภารกิจและล้มเหลวทั้ง 5 ครั้งเนี่ยฝั่งโจรจะชนะทันทีครับตอนเริ่มเกมเนี่ยจะทำการแจกการ์ด Success และ Fail ครับเพื่อไปทำภารกิจนะครับใครที่เป็นฝั่งอัศวินเนี่ยควรจะใช้ได้แค่การ์ดใบเดียวนั่นคือการ์ด Success ครับแต่ใครที่อยู่ฝั่งโจรเนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้ง2ใบครับหากฝั่งอัศวินนะครับสามารถทำภารกิจสำเร็จได้ 3 ครั้งเนี่ยฝั่งอัศวินจะเป็นฝ่ายชนะทันที แต่ถ้าฝั่งโจรเนี่ยสามารถปั่นป่วนเราจนภารกิจล้มเหลวได้ถึง 3 ครั้ง ฝั่งโจรก็จะเป็นผู้ชนะทันทีครับ ในกรณีที่ฝั่งอัศวินเป็นผู้ชนะนะครับ ฝั่งโจรเนี่ยสามารถเปิดการ์ด assassin นะครับเพื่อสังหารและเดาว่าใครคือเมอร์ลินครับ ถ้าผู้เล่นคนที่ถูกสังหารนั้นเป็นเมอร์ลินนะครับ ฝั่งโจรก็จะเป็นผู้ชนะทันทีครับ การทำภารกิจให้สำเร็จง่ายๆเลยครับ คือห้ามมีการ์ด fail แม้แต่ใบเดียว
กติกาง่ายๆ เล่นตามได้สบายๆครับผม มาเริ่มเกมกันเลยไหม
มา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ได้ดู EP แล้วลืมฝากน้องคนนี้เลยว่ะ
ฝากน้องคนนี้
น้องจูเนอร์จากเซโก้ ครับผมขอบคุณอีกแล้วครับผมมาเป็น GM ให้เราในวันนี้
มาเริ่มเลย
ครับผมมาน้องเริ่มเลย
แจก character กันเลย แจกป้ายคนละหนึ่งใบอ่ะ
โอ้โห เบื่อเป็นคนดีอีกแล้ว
ดูการ์ดครับ หลับตาครับ เริ่มจากตัวละครสีแดง 3 คนทั้งหมด ลืมตามามองหน้ากันครับ พวกคุณ 3 คนคือทีมเดียวกัน ทีมสีแดงหลับตา ขอให้ทุกคนครับผมกำมือมาข้างหน้าครับผมคนละหนึ่งข้าง วางไว้ที่โต๊ะได้เลย assassin กับมอร์กาน่าครับ เอานิ้วโป้งขึ้น จากนั้นครับ คนที่เป็นเมอร์ลินลืมตาครับ เมอร์ลินครับคุณจะเห็นนิ้วโป้งแค่ 2 นิ้ว นั่นคือ assassin และมอร์กาน่านะครับ เมอร์ลินหลับตาครับ โอเค สีแดงเอานิ้วโป้งลงครับ ต่อมาครับผมเมอร์ลินเอานิ้วโป้งขึ้นครับ มอร์กาน่าเอานิ้วโป้งขึ้นครับ คนที่เป็นเพอร์ซิวอลครับลืมตา เพอร์ซิวอลครับ 2 นิ้วนี้มี 1 คนเป็นเมอร์ลินที่จะคอยช่วยทีมสีฟ้า และอีก 1 คนเป็นมอร์กาน่าที่แอบแฝงตัวมา เพอร์ซิวอลหลับตา ทั้ง 2 คนครับเอานิ้วโป้งลง และลืมตาใน 3 2 1 โอเค มาเริ่มเกมนี้กัน
อันแน่ อันแน่
ใครอยากจะเป็น first player ดีครับ
ผม
เลือก 2 คนไปทำภารกิจครับ
ใครเป็นคนดียกมือขึ้น
ผม
ครับ
หนู เฮ้ย
เลือกกี้กับพี่เบส
เฮ้ย เลือกแบบข้ามเลยอ่ะ
มัน
ปกติเราต้องเช็คแบบคนใกล้ๆตัว
อาจจะไม่มีข้อมูล
เดี๋ยวให้โลกับกี้กับพี่เบสไว้ ทุกคนครับมีสิทธิ์ในการโหวตนะครับ ถ้าอนุมัติให้ผ่านให้ยกมือขึ้น ถ้าไม่ให้ไปเอามือลงนะครับ
ต้องอย่างนี้
นับหนึ่งสองสามโหวตครับ
ไป
ไปดิ
ไปดิ
ไปเลย
ไป
ต้องไปต้องไปถ้าไม่ไปไม่ได้นะตาแรกอะต้องไป
ไปจบ ครับ
อันนี้เอา
อันนี้เอานะ
เดี๋ยวก็รู้
มีแดง
วัดไปเลย
มีแดงก็รู้เลย
ตาแรกมันจะแดงได้ยังไง
สองคนเนี้ยไว้ใจได้
พร้อมครับไปที่หนึ่ง ฮึบ
เฮิบ
ไปที่สองครับฮึบ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
แต่ต้องบอกว่าคนดีลงได้แค่ success นะ
อันนี้คือเพื่อพูฟตัวเอง
เพื่อไงเผื่อพี่โอ๊คไม่รู้
โอ้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะโอ๊คไปเลย
เพราะฉะนั้นสีฟ้าสีฟ้าได้แต้มจ้า
เผื่อพี่โอ๊คไม่รู้
ไปตาที่สองครับ
ระบุด้วยเหมือนไม่รู้จริง
พี่โอ๊คเลือก3คนครับ
สามคนเหรอ
สามคนที่พี่รู้สึกมั่นใจว่าจะทำ
คนที่ดีที่สุดที่มึงคิดว่าเป็นคนดีที่สุด
จริง
ถ้ามึงเป็นคนดีนะ
แต่ก็ควรเอาคนที่ได้ไปแล้วในตาที่แล้วอะ
อยากเล่นอยากเล่น
อยากเล่นอะ
น่าสนใจ
หมายถึงว่าเอาคนที่แล้วไปอีกรอบ
แต่ว่ามันก็
ใช่เพราะว่าพี่เป็นคน
หรือจะลองใหม่ก็แล้ว
แต่อาจจะหลอกก็ได้อาจจะหลอกก็ได้เพราะว่าตอนแรกใครๆก็อยากให้สำเร็จเพราะว่าไม่งั้นมันชัดเจน
เรื่องผมก็ได้คน
แรกไปแค่คนสองคนมันก็เลยจับยาก
หรือว่าเลือกคู่เดิมจะได้รู้ว่าใคร
ถ้าอกเลือกคนแรกจะเป็นเพื่อนกัน
ก็มันต้องเพิ่มอีกคน
คู่เดิมแล้วมันก็เลือกตัวเองมา
มาดิ
พี่โอ๊คเลือกเป็น
สามคนนี้
สามคนนี้นะครับอ่ะเพิ่มมินิคนหนึ่งอ่ะมิ้นเอาโทเค็นอันนี้ไปทีนี้ครับโหวตครับผมว่าให้3คนนี้ไปทำภารกิจหรือไม่พร้อมครับ
ไป
นับหนึ่งสองสามโหวต
ไป
ไป
เป็นเอกฉันท์นะครับ
ไปตานี้แหละมีเรื่องล่ะ
ตานี้แหละรู้เลย
พร้อมกันใบที่หนึ่ง
พร้อม
success
พร้อม
เป๊ะเป๊ะและใบสุดท้ายครับ success ครับ
ตัวละครใหม่
มีกลิ่นแดงได้แต้มนะจ๊ะ
เมื่อกี้คือ
มีคนเปลี่ยนการ์ด
ไม่แต่เขาบอกว่ามัน
น่าจะโบย
ไม่มันอาจจะหลอกไงก็ถ้าว่า
แต่ว่าพวกเราสองคนไปตอนแรกคลีนนะ
ก็มันมีแค่สองคนไง
รู้ไหมใครฆ่าอาริยาพยูนไม่ได้ฆ่า
พี่อะคี100%
อ้าวพี่100%พูดได้ทั้งนั้นหรือคนร้ายไม่เนียนตาแรกพูดเป็นคนดี
อีแต๋วอีตอแหล
หนูเป็นคนดี
ก็นั่นแหละจะโบยอะไรก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็มาโบยหนู
ก็นั่นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เอออะไรไม่พูดแล้วอะไรก็โดน
มิ้นมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ไม่คือหนูเป็นคนดี
แต่รอบนี้พี่เบสเป็นคนเลือกคนสามคนเดิมไม่ควรหรือเปล่า
จะได้วัดคนใหม่เผื่อมันมีเยอะกว่านี้
เรื่องผมคนแรกเลยมา
มิ้น
ผมก็ได้ผมไม่เคยเล่น
มิ้นหนึ่งนะ
ทำไมพี่จิ้มอย่างนั้นน่ะ
อ้าวก็จะได้รู้ไงว่าตอนนี้มีแดงหรือเปล่า
ก็คือถ้ามีเนี่ยคือมั่นใจเลยว่า
ถ้ามีจะเป็นมิ้นอะไรอย่างงี้
เรื่องผมอย่าเลยกี้
แก้ว
เอาได้เช็คเลย
ตอนนี้มีแก้วมีมิ้นแล้วก็อีกคนนึง
คุณต้องเลือกแล้วครับนาทีนี้
ต่อมา
อ่ะโหวตนะครับว่าจะให้3คนนี้ไปไหมพร้อมกันนับหนึ่งสองสามโหวตแปลว่าให้ไปกันหมดนะครับ
ครับผม
แตกก็มีแตกกันบ้างแหละแล้วเนี่ย
กูมาเชื่อปะเนี่ย
ก็ไม่แน่ใบที่หนึ่ง success ใบที่สอง
นี่
fail ใบที่สาม success ครับผม
มีมิ้นสองตา fail สองตาคืออะไร
โอ้โหมึงแล้ว
พูดตามอย่างนั้น
นาทีนี้นะครับสีแดงได้แต้มถัดมาที่แก้วนะครับรอบนี้ต้องใช้4คนแต่ว่าต้องมี2แดงถึงจะ fail แก้วเลือกใครดี4คน
เลือกพี่เบส
พี่เบสหนึ่งนะ
เอาพี่ตอมก่อนเลือกกู
ไอ้แก้วไป
พี่โอ๊คไปยัง
ยัง
ยัง
เลือกพี่โอ๊ค
4คนนี้นะครับถ้าทุกคนเห็นด้วยนะครับให้ยกมือขึ้นนับหนึ่งสองสามโหวตครับ
โหวตเช้า
ได้ไปมีแค่มีคนเดียวที่ไม่โหวตเนาะ
ทำไม
ไม่มั่นใจ
ไม่ไม่มั่นใจก็ไม่มีผลอะไรไม่มีคนเดียว
นี่คือจะจิกกัดกันอย่างเดียวอ่ะ
เออ
นี่แหละสองแดง
เฮียมีสิทธิ์สองว่ะเออ
สองแดงเลยเนี่ย
หรอ
ชัดๆก็เนี่ยหนึ่งแดงสอง
นั่นนะ
ไม่
แดง
คือถ้าสองแดงเนี่ยคือสีแดงชนะเลยแต่ถ้ามีแดงหลุดมาหนึ่งก็ยังไปต่อได้
ใช่
อืม
หรือถ้าฟ้าหมดก็ดีก็คือแบบ
อืม
คลีนเลยเปิดพร้อมกันไปเลยละกัน
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเอ้ยอย่าเปิ
ให้คุณดูก่อน ฮึบสอง fail
ดเรียบร้อย
เรียบร้
สาม
เรียบร้อยโรงเรียน
อย
เรียบร้อย
จีน
เรียบร้อย
สองแด
ปรึง
ใครเอากูไปเชือดเนี่ย
ง เพราะฉะนั้นนะครับ
เออ
รอบนี้
คน
ไอ้แก้ว
สีแดงได้แต้ม
เลว
เอาแล
ทีมสีแดงชนะ
้ ว
ชนะเลย
เย้
อ้าวชนะเลยเหรอชนะเลยเหรอ
สามชนะ
แดงสามชนะ
3-3-1ไง
ก็คือสรุปว่าสีแดง
ที่ไปด้วย
เป็นฝ่ายชนะนั่นเอง
ชนะ
อ่ะเปิดเผยตัวตน
ครับ รอบแรกขึ้นมาคุณเป็นใครครับผมเป็นคนดีมากเป็นคนดีมากด้วยนะ
ดีมากถือมีด
คนดีมากที่ถือมีด
เฮ้ย
คุณไม่รู้ทันเขา
เออ
อ๋อแล้วก็มันมีอีกตอนนึงที่สงสัยพี่เบสเพราะว่าอยู่ดีพี่เบสก็จิ้มแบบไอ้มิ้น
เลือกผมก็ได้ผมไม่เคยเล่น
มิ้น
มิ้นหนึ่งนะ
เลย
เรื่องผมเรื่องผม
ทำไมพี่จิ้มอย่างนั้นน่ะ
เหมือน
แหลมอะ
กีโอ๊กกีโอ๊กก็เลยไปทางมิ้น
จริง
แล้วพี่โอ๊กอ่ะเขาจมูกบาน
ไป
สรุปว่าเกมแรกสีแดงชนะ
ไปต่อ
ครับผม
ไปต่อเลย
จับง่ายมากเลยว่ะเกมนั่งกับพี่ตาใหญ่เลย
เอาไม่อยู่เลยโอ๊กเนี่ย
เก็บไม่อยู่หรอ
จริง
เป็นคนเร็วไม่ได้
เป็นที่พี่ตอมเริ่มก่อนนะครับในรอบที่2นะครับ
ครับผม
ครับผม
มาแจกโรกันดีกว่า
ลาวทู
Two เสร็จแล้วก็ปล่อย
ทีนี้ขอให้ทุกคนหลับตาครับทุกคนเอามือกำไว้ด้านหน้าโต๊ะเฉพาะสีแดง3คนลืมตาครับพวกคุณคือ3คนที่จะทำให้ภารกิจนะครับล้มเหลวนะครับเพื่อชิงแต้มของตัวเองนะครับ
ฮันแน่พวกมึงเองเหรอเนี่ย
สีแดงหลับตาครับ assassin กับมอร์กาน่าเอานิ้วโป้งขึ้นครับเมอร์ลินลืมตาครับ
จมูกพี่โอ๊ค
เมอร์ลินครับคุณจะเห็น 2นิ้วโป้งนะครับนั่นคือ
กูดังขนาดนั้นเลยวะ
assassin และมอร์กาน่านะครับเมอร์ลินหลับตาครับ
เฮ้เสียงกระดูกลั่นเสียงกระดูกลั่น
ทั้งสองคนเอานิ้วโป้งลงครับเฉพาะเมอร์ลินและมอร์กาน่าเอานิ้วโป้งขึ้นครับเพอร์ซิวอลครับลืมตาเพอร์ซิวอลครับคุณจะเห็น2นิ้วโป้งหนึ่งในนั้นคือเมอร์ลินผู้ช่วยของคุณและอีกคนหนึ่งคือมอร์กาน่าผู้ที่จะแอบแฝงตัวมาเป็นเมอร์ลินนะครับเพอร์ซิวอลหลับตาครับขอให้ทุกคนลืมตาครับเลือก2คนครับผมที่มั่นใจว่าจะทำคะแนนให้กับทีมของคุณได้
ผมคนดีสุด
ผมคนดีสุดผมไม่เคยได้ไปเลย
หนูก็คนดี
ตอนที่แล้วก็ไม่ได้ไปด้วย
ตอนนี้หนูเป็นคนดีแล้ว
เลือกให้เลยไหม
ผมมาเอง
เฮ้ย
ตึ งตึงตึ
พิสูจน์ตัวตน
อีกคน
ง
ๆอีกแล้วเหรอ
กี้อีกแล้วกี้เปิดด้วยคนแรกตลอดเลย
สองคนนี้นะครับขอให้ทุกคนโหวตว่าจะให้ทั้งสองคนนี้ไปทำภารกิจหรือไม่พร้อมกัน1 2 3โหวต
ไปครับ
ไปกันต่อ
ใสๆอยู่แล้วตอนแรกแต่ตอนแรกแดงมันก็ฮาเลย
ตอนแรกอยู่แล้วถ้าตอนแรกแดงคือโหวตเลยอะ
เออ
โหวตไปได้
ใครอ่ะ
ที่ลงแดงมาได้เห็นได้เลย
เฮ้ยลงแดงเลย
เออมันรู้
แดงจริงไอ้เหี้ย
ไปใบที่1ครับ
เติม
success ใบที่2ครับ
เอ
success
อ
อย่าง เป็นการบังคับอ่ะ
ใสๆ
ใสอ่ะ
สีฟ้าได้แต้มแรกไปครับเฮ้ยวนคนเลือกไปที่กี้ครับ
เอาแล้วนี่แหละ
กี้เลือกมา3คนครับที่รู้สึกว่าจะทำคะแนน
พี่ไม่ได้เล่นเลยตอนที่แล้วพี่ก็ไม่ได้เล่น
ให้พี่
พี่ไม่ได้เดินเลย
พี่คนดี
แต่พี่คนดีไหม
พี่เป็นคนดีมาสองตาแล้วอ่ะ
ตอนนี้พี่เป็นคนดีแล้ว
พี่ก็ดีแล้ว
แต่ว่าถ้าเอาพี่ตอมมัน
เอาดีแล้วที่อะไรผมไม่ดีตลอด
ขาว
ใช่
อาจจะหลอกก็ได้
มันก็เป็นคนไม่ดีๆพี่เนี่ยนะโอ้โหไอ้เหี้ย
แต่พี่ก็โลกแปลก
ตัวเอง
กี้นะกี้เลือก1คนเป็นกี้อีก2คน
เพราะอยากเช็ด
คิดเหมือนกัน
คือ
พี่โอ
โอเคครับ3คนนี้นะครับคนโหวต3คนนี้ครับมีกี้มินแล้วก็พี่โอนะครับนับ3 2 1โหวตครับ
ไปอยู่แล้ว
เอาใส่มือผมไว้
ผมไม่ต้องคิดเลย
เอาใส่มือ
คนดีๆแบบผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะคนยึกยักมาจึกมาจักดี
ใบที่1 success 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 แต่ว่าสีฟ้าได้อีก1แต้มครับตัวมงกุฎไปที่น้องมินครับผมน้องมินครับคุณได้สิทธิ์เลือก3คนไปทำภารกิจครับ
มินดูจมูกพี่โอ๊คดี
สามคนเดิม
สามคนเดิม
หายละ
อันนี้
มันเหม็นนะมันเหม็นนะ
โอเคโอเค
แปลกมาก
วันนี้ฟ้าได้2แต้มถ้า3คนเลยแล้วคิดว่ามั่นใจว่า clean ก็คือฟ้าได้แต้มแน่นอน
พี่โอ๊คพี่เวส
ได้ลุ้น
มาเวชีมาเวชี
ได้ลุ้น
คนลุกเลย
คนลุกเลย
เป็นคนร้ายวะเนี่ย
ไม่มันไม่จะโบ้ทางนี้
กระพริบตาเยอะเนี่ย
เมื่อกี้พี่เบสก็กระตกไปอีก1 frame rate
โหวตกันนะครับ3คนนี้ครับนับ1 2 3โหวตครับ
อุ้ย
ไม่อยากไป
ให้ไปให้ไปอยากรู้
ไม่มั่นใจสองตัวเนี้ย
อันนี้คือ
ผมไม่มั่นใจสองตัวนี้มากกว่า
อ่ะพี่เป็นคนดีแต่พี่ไม่มั่นใจตรงนี้ซึ่งที่เอ๊ะคือทำไมไม่เล่นตรงเวเดิมวะ
คือผมอยากรู้
เพราะถ้ามาทางเนี้ย
เซตเดิมแค่นั้นแหละ
ใช่คิดเหมือนกัน
ผมอยากเช็คเซต
เพราะถ้ามาทางเนี้ยแล้วพอมีคนไม่ดี
ผมไม่ให้ไป
เออ
ไม่ไป
เพราะฉะนั้นก็คือ
แปลกๆอ่ะ
ให้ไปแค่2นะครับแปลว่ารอบนี้นะครับเราเลื่อนโหวตนะครับทีนี้เลื่อนอันนั้นมาให้พี่โอพี่โอครับเลือก3คนครับ
ผมไปผมอยากไป
พิสูจน์ตัวเอง
กี่คนนะ
3คน
ตอมแก้วผม
โอเค
แค่นั้นแหละ
ไม่เช็คใหม่
แค่นั้นแหละ
สงสัย
โอเค
รอบนี้แหละ
รอบนี้แหละ
รอบนี้แดงล้วนสาม
ว่า
อันนี้ก็ไม่ได้นะ
อันนี้ไม่ได้เลย
พอดีแก้ว
โหวตกันนับ1 2 3โหวตครับ
ชนะแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิกี้ไปเซตเดิมดิ
เฮ้ย
คิดเหมือนโอ๊กเลยอยากเช็คเซตเดิมเว้ย
อยากเช็คเซตเดิมด้วยว่าเซตเดิมแปลก
ขอตัดสินใจอีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้คือโหวตเพื่อให้3คนนี้ไปนับ1 2 3โหวตครับ
ไป
อย่ากี้อย่า
อยากมาก
เพราะฉะนั้นก็คือ
ไป
ว่าได้ไปนะครับ
หรือว่ากี้มันเป็นฝั่งนู้นวะไม่รู้
เฮ้ยเบา
ใบที่1 success success
เอ้ย
โอเค
เดี๋ยวโคตรเหี้ย
เหี้ยแล้วไข่
เพราะฉะนั้นแปลว่าทีมสีฟ้าชนะแต่เกมยังไม่จบ
กี้มันมี
กี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง
แสดงว่า
ขอให้ทีมสีแดงครับเปิดตัวเลยครับ โอ้โห
เปิดเลย
ใครอีก
เฮ้ยเปิดไปดิ
เออเปิดไปเลย
สีแดงเปิด
ไอโอ๊ตดี
พี่เปิดเลย พี่ชัวร์
เปิดเลย เนี่ยแล้วก็แทงถ้าเราแทงเมอร์ลินโดนเราก็ชนะ
ถูกต้อง
บอกแล้วตรงนั้น
ใครคิดว่าใครคือเมอร์ลิน
พี่โอ๊ค
ไม่
ไม่
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ๊กเน่า
ยังไม่รู้เลย
เน่าเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ว่าอย่างเงี้ย
มีระหว่าง
ไม่พี่ตอม
อะตอมกับโอใช่ เพราะว่าโอรอบสองอะจิ้มแบบตุ้มๆเร็วไปหน่อย
แต่พี่แก้วอาจจะเป็นเพอร์ซิวอลเพราะว่าแบบอยากไปอะไรเงี้ย
พี่คิดว่าไม่อะตอมก็ส้มโอ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่โอเลือก
เร็วไปหน่อย
รู้เลย
มั่นใจอ่ะเออ
กี่คนนะ
สามคน
ตอมแก้วผม
หรือไม่เขาก็เดาถูกถ้าเขาเป็นเพอร์ซิวอลเขาอาจจะแค่เดาถูก
ก็เป็นไปได้อยู่ดี เพราะมันยังไม่เห็นพี่มันอาจจะเลือกพี่ก็ได้แต่ว่ามันค่อนข้างแบบ
จริงตอนแรก
เบี่ยงทางนู้น แต่อะตอมมาตั้งแต่แรกเลยออกแหลมๆประมาณนึง
พี่ตอมเป็นเพอร์ซิวอลเพราะว่าพี่ตอมหน้าเหมือนเพอร์ซิวอล
คิดว่าพี่โอก็พี่ตอมเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าพี่โอ
อ่ะแทง
อ่ะเลือกเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เย้
มันแหลมมาก
สุดยอด
สีแดงชนะ
สุดยอด
กูเป็นชาวบ้านกูยังช่วยมึงเลยเนี่ยแหลมขนาดนั้นน่ะเป็นชาวบ้านกูยังจะเล่นเป็นคนซีวาวเลยเนี่ยแทง
ตอมเป็นเพอร์ซิวอล
ครับผมตานี้สีแดงฝ่ายชนะครับผมโหวตให้เขาไปเฉยอย่างเงี้ย
ไม่ตอนแรกหนูกลัวน้องลง fail มาอีกใบถ้าหนูลง fail แล้ว
คิดเหมือนกัน
fail อ่ะมันจะโป๊ะ
คิดเหมือนกันว่า
แล้วเมื่อกี้คือมันเป็น3คนที่แบบ
มาเข้าเกม
มัดใจกันเกินนะ
เกม3เลย
มาเจอกัน round 3
แจกการ์ด character ครับปกติกี้เป็นคนดีปะ
เป็นตัวร้ายตลอดเกมเนี้ย
ขอให้ทุกคนกำมือวางไว้หน้าโต๊ะแล้วทุกคนหลับตาครับ เฉพาะทีมสีแดง 3 คนลืมตามามองหน้ากันครับ ทีมสีแดงหลับตาครับ เฉพาะมอร์กาน่าและ assassin เอานิ้วโป้งขึ้นครับ เมอร์ลินครับลืมตาครับ เมอร์ลินครับคุณจะเห็นนิ้วโป้ง 2 นิ้วครับ นั่นก็คือทีมสีแดง 2 คนที่คุณสามารถเห็นได้ แต่อีกหนึ่งคนคุณจะมองไม่เห็นนะครับ เมอร์ลินหลับตาครับ ทีมสีแดง 2 คนเอานิ้วโป้งลงครับ เมอร์ลินเอานิ้วโป้งขึ้น มอร์กาน่าเอานิ้วโป้งขึ้น เพอร์ซิวอลลืมตาครับ เพอร์ซิวอลครับ คุณจะเห็น 2 นิ้วโป้ง นี่คือเมอร์ลินและมอร์กาน่า เพอร์ซิวอลหลับตา ทั้ง 2 คนเอานิ้วโป้งลง ขอให้ทุกคนลืมตาใน 3 2 1 เมื่อกี้สุดที่พี่โอ เพราะฉะนั้นเริ่มรอบนี้ที่พี่โอครับเราเลือก 2 คนเพื่อไปทำภารกิจนี้ครับ
เลือกพี่ปรเลือกพี่ปร
อยากไปอ่ะ
ไปก็ได้
แน่
เอามินกับพี่เบส
เออ
ทั้งสองคนนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นด้วยนะครับให้ยกมือ ถ้าไม่เห็นด้วยไม่ต้องยกมือนะครับ พร้อมกันโหวตใน 3 2 1เริ่มครับ
ไปอยู่แล้วแต่แรกใส
เฮ้ยเหรอ
มินก็ไม่ยก
แม่
อ๋อถูกเลยเหรอ
อ้าว ถูกยกนะมีแก้ไม่ยกคนเดียว
จะแตกต่าง
สรุปได้ไปนะครับฮึบ
แดงคู่ฮาเตอร์
ศักดิ์ศรี
ไม่ฮาเลยเว้ย
สะอาด
สีฟ้าได้แต้มจ้า
มั่นใจสุด
เลื่อนตามมาที่พี่เบสครับเลือก3คนครับ
เลือกผมไหม
ๆไม่เอาไอ้เหี้ยเหมือนตาที่แล้วเลยไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมคนดี
ไม่เหมือนตาแรกอะเลือกแก้วไปไอ้เหี้ยตายเฉยเลย มิ้น
อันนี้คือเลือกใช่ไหม
ครับ
หนู
เลือกมิ้นนึกว่าเรียกคุยเฉยๆอ๋อนี่คือ2คนแรกนะครับ
ผม
เลือกผมเลือกผม
เลือกอีกคนนึง
แก้ว
ผมคนดีที่สุดแน่แน่ผมคนดีที่สุดแล้วอันนี้รู้แล้วหางงอก
อ่ะแก้วเอาดีๆนะเว้ย
ครับเชื่อใจผม
ดีปะเนี่ย
ดีโอ้โหคนใครจะเป็นคนร้ายต่างๆนี่แหละคนแรกมึงนี่แหละคนแรก
มึงว่าคนไหนแล้ว
มึงแล้ว
โอเค ทุกคนโหวตนะครับ ถ้าเห็นด้วยยกมือขึ้น ถ้าไม่เห็นด้วยไม่ต้องยกนะครับ นับ3 2 1โหวตครับ
ดูไปดู
ไม่ใครไป
ไปก็ไป
หนู
พี่เบสพี่แก้ว
เกณฑ์สรุปว่าได้ไปเนาะเมื่อกี้พลิกก็ตลกเลยนะ
ว่า2ใบนี่ฮาเลย
ใบที่1ครับ success ใบที่2อ้าว fail มาแล้วใบที่3ครับ success ครับสีแดงได้แต้มครับ
มี
หนูแต่ว่าหนูไปมา2รอบแล้วไง
แล้วใครไปสองรอบบ้างนะ
มีผม
แต่ว่ารอบแรกหนูลืมใส่แดงใช่ไหม
สองรอบลังเลว่าตอนเนี้ยแก้วโดนโบยอยู่หรือเปล่า
ใช่ผมคนดีสุดๆอ่ะ
แก้วเลือกมา3คนมึงเลือกตัวเองได้อยู่นะ
ลังเลอะตอม
ตอนนี้มีมึงเลือกตัวเองแล้ว1มึงเหลืออีก2
แก้วดีจริงใช่ไหมเนี่ย
อะตอมกี้ไหม
เพราะตอนแรกคือ ไอ้รอบแรกใครไปไปไปนะ
รอบแรกใครไป
มิ้นกับพี่เบส
หักไหม
มิ้นกับพี่เบส
หักไหม
เอาเราไม่เห็นมิกกี้เมาส์
โดนได้ยังไงก่อนไอ้เหี้ย
เซตแรกใครไปบ้าง
พี่มิ้นเนี่ย
ขยี้เยอะนะเรื่องขยี้เยอะ
เซต2ก็เพิ่มแก้ว
เออเพิ่มแก้ว
กูอะคีน
คือถ้ามึงว่าคีนอ่ะมันแปลว่า1ใน2คนเนี้ย
ก็มาละ
ก็ไม่ต้องไป
แต่ถ้ามึงเป็นเองก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนนี้หนูเป็นคนดีจริงๆนะ
เลือกพี่ตอมกับพี่โอ๊ค
ถ้าทุกคนเห็นด้วยนะครับโหวตใน3 2 1โหวตครับ
ไม่ครับ
ไปกันต่อ
อยากจะดูหางมันให้มันออกมาเป็นที่ประจักษ์ประจักษ์แก่สายตาออกมา
ใบที่1 success 2 success 3 success ครับผม
ให้มันเป็นที่ประจักษ์
แปลว่า3คนนี้อาจจะ clean
ต่อไปตาพี่ตอมเลือก
แต่ถ้าออกมา1แดงอ่ะยังรอดแต่ถ้าออกมา2แดงเนี่ยนี่คือ fail แน่นอนก็เลยจะเลือกเป็นแต่
แก้ว
อันนี้คือเซตเดิม
เองพี่โอ๊คคนดีไหมเนี่ย
จมูกไม่บาน
ดูแบบแปลกๆแต่กี้ดูใสๆเหมือนกันนะ
ก็บอกแล้วใครจะเป็นคนร้ายสามตา
พี่ไปพี่คนดีไหมเนี่ยพี่โอ๊ค
คนดี
ดูจมูก
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตั้งใจเลยวะอยากโชว์ความบริสุทธิ์อ่ะ
มีกี้พี่โอ๊คแก้วแล้วก็พี่ตอมนะครับ4คนนี้หากว่าคุณเห็นด้วยนะครับยกมือขึ้นใน3 2 1ยกมือยกเฮ้ยแปลกๆหรือเปล่า
นี่สี่คนนี้ไป
1 2 3 4ทำไมไม่ยกคุณ
ลังเลเหรอครับ
รู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ
อุ้ยทางโน้นด้วยเหรอ
ไม่รู้แหละ
ถึงฉันไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่
คือสองคนเนี้ยต่อให้มึงไม่ใช่ทั้งคู่อ่ะมึงก็สงสัยกันว่าไม่ใช่ใช่ไหม
อะไร
เป็นคนดีด้วยกันแล้วผมไปเลย
คือกูทะเลาะกับทุกคนน่ะ
ราวนี้ก็คือถ้าออกมาเป็น2แดงจะเป็นสีแดงแต่ถ้าแดงเดียวหรือไม่มีแดงก็คือสีฟ้าชนะเลย
ครับผม
แต่ก็ยังไปรอบโบนัสอยู่
แก้วกูไม่ได้เอากูมาหลอกนะ
ให้มันประจักษ์แก่
หลอกมาเชื่อนะ
นี่แหละ
สงสารเลย
มือแทบหัก มือแทบหักไอ้เหี้ยหน้าแดงเลย
มาดูผลลัพธ์ของความเป็นจริงในรอบนี้กันนะครับพร้อมกัน
มีโอกาส2อ่ะ
1 2 3มาแค่1แดงเพราะฉะนั้นสีฟ้าชนะครับผม
Very good
แต่
ก็มินบอก
เกมยังไม่จบ
อ้าว
เพราะว่า
เพิ่งรับศพทหาร
สีฟ้าชนะเพราะฉะนั้นทีมสีแดงเปิดตัวครับพวกคุณยังต้องตามหาว่าใครคือเมอร์ลิน
มีแดงปะ
เห็นไหม
สรุปแล้วหรอ
เนี่ย
สามตาติดเหรอ
บอกแล้วมึงมันนี่แหละ
มึงมันนี่แหละ
มึงมันนี่แหละสามคนครับคิดว่าใครคือเมอร์ลิน
ยากแต่ก็มีบางช็อตที่ เอ๊ะเอ๊ะอยู่
พี่แก้ว
ใช่เต้าท้ายนี้ใครเลือก
ผม
แบบว่าเลือกแกล้งเลือกหนูไงแกล้งเลือกหนูไปคนเดียวจากแดง
ได้ไม่ได้แต่ว่าตาแก้วนี้แก้วเลือกใครนะ
เราจะไม่พูดถึงพี่โอ๊คเลยเหรอ
เออไม่สงสัยอะไรมึงเลย
มึงไม่ได้โอ๊คจริงนะ
ปล่อยเจอเร็วอ่ะ
ไม่มีตัวตนอ่ะ
พี่แก้วหรือพี่อะตอม
พี่ว่าแก้วตอมก็มีก้ำกึ่งแต่ก็
มีเวลา
แก้ว
เดี๋ยวเล็ก
มีออร่าออกมา
สิทธิ์ขาดอยู่ที่พิกกี้เลยเลือกหนึ่งคนครับ
พี่แก้ว
เอาไปดูเลย
ไม่ใช่
จริงปะเนี่ยเป็นชาวบ้านปะเนี่ย
ชาวบ้าน
ตอมต่างหาก
เพอร์ซิวั
ลได้อย่างดีที่สุดแล้ว
ตอมเป็น
หรือมึง
เป็นไปได้
หรือนี่หรือนี่หรือนี่
ดูการพี่ตอม
หรือนี่
หรือมือเหรอ
เฮ้ย
พี่เบสบอกแล้ว
พี่โอ๊ค
เป็นไง
ไม่พวกมึงคุยกันเองเลยกูไม่ดูคุยโอ๊คเดี๋ยววะ
จมูกไม่บานจมูกไม่บาน
จมูกไม่บานแต่ไม่มีประโยชน์เฮียอะไรเลยกูเล่นอยู่เลย
ว่าผมแหลมเลยอ่ะผมเลยไม่เล่น
จริงไม่เล่นเลย
อันนี้โกงอันนี้โกง
เอาโกงอะไรอ่ะ
ตัวแบกไม่แบกที่เลยสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะครับผม แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องจูเนอร์จากสเตโกด้วยครับขอบคุณสถานที่ด้วยครับบอร์ดวิวครับผมเมเจอร์ปิ่นเกล้าครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย